椅子里的河马 ฮิปโปติดอยู่กับเก้าอี้ 这天，河马开心地去商场里玩，玩了一会，他觉得肚子饿了，就走进了一家餐馆。วันนี้ฮิปโปไปเล่นที่ห้างอย่างมีความสุข เล่นไปสักพัก หิวข้าวจึงเดินเข้าไปร้านอาหาร 服务员给他端来了一盘卷心菜和一盘马铃薯，还有一盘豆腐汤。พนักงานเสิร์ฟใส่เสิร์ฟจานกะหล่ำปลีและจานมันฝรั่ง และซุปเต้าหู้หนึ่งชาม 河马见了，生气地说：“呢，这也太少了吧！”เมื่อฮิปโปเห็นอาหาร เขาก็พูดอย่างโกรธเคือง อาหารนี่มันน้อยเกินไปแล้ว 服务员急忙谢力给河马搬来了三大桶卷心菜，一大堆马铃薯，还有一缸豆腐汤。พนักงานเสิร์ฟรีบนำกะหล่ำปลีสามถังของฮิปของฮิปโป มันฝรั่งหนึ่งกอง และซุปเต้าหู้ขวดหนึ่งมา 河马大口吃起来，一会儿功夫就把所有的东西吃光了。呢，真好吃，真好吃。ฮิปโปจึงกลืนกินทุกอย่างในเวลาอันรวดเร็ว อร่อยจังนะ อร่อยจังเลย 河马发现自己动不了，原来河多吃得太多了，这可怎么办？ฮิปโปพบว่าตัวเองไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ที่แท้ตนเองกินมากเกินไป ฉันควรทำอย่างไรดี我以后再也不多吃了。河马后悔地说。ต่อไปนี้ฉันจะไม่กินมากๆอีกแล้ว ฮิปโปกล่าวอย่างเสียใจ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ